นายทศพล ไกรพันธ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 บ้านสีไข่ออก ตำบลสีไข่ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี กล่าวภายหลังได้รับรางวัลผู้ใหญ่บ้านดีเด่น ประจำปี 2564 ว่า รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติที่ได้รับรางวัลอันทรงคุณค่านี้ ที่ผ่านมาตนเองได้อุทิศตนเพื่อส่วนรวมมาโดยตลอด ตั้งแต่รับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน พร้อมทั้งให้ความสำคัญในการพัฒนาบ้านสีไข่ออก ให้มีความเข้มแข็งและมีความสามัคคี ส่วนแนวทางการพัฒนาหมู่บ้านนั้นมีการใช้กลยุทธ์ผสมผสาน และเน้นย้ำการสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในชุมชน ตลอดจนมีการส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่มทำกิจกรรมต่างๆ ภายในหมู่บ้าน ซึ่งปัจจุบันบ้านสีไข่ออก มีการรวมกลุ่มเพื่อทำกิจกรรมทั้งหมด 19 กลุ่ม อาทิ ธนาคารหมู่บ้าน ศูนย์เกษตรอินทรีย์ ร้านค้าชุมชน ชมรมรักสุขภาพ กองทุนหมู่บ้าน หรือแม้กระทั่งการดูแลแหล่งน้ำสาธารณะขณะเดียวกันปัจจัยสำคัญที่ทำให้หมู่บ้านมีความสามัคคีคือ ทุกคนในหมู่บ้านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี นอกจากนี้ภายในชุมชน ยังมีการใช้กระบวนการสื่อสารหลากหลายรูปแบบอาทิ การสื่อสารผ่าน Facebook และแอปพลิเคชัน LINE เพราะสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านได้รับรู้รับทราบทั้งข่าวสาร นโยบายจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และส่วนงานต่างๆ จะต้องมีการนำไปบอกต่อให้ชาวบ้านได้รู้และเข้าใจ
การใช้กระบวนการสื่อสาร ผู้ใหญ่บ้านรู้หยังไทบ้านต้องรู้สิ่งนั้น เป็นหยังต้องเว้าแนวนี้เพราะว่า ถ้าเรารู้อยู่คนเดียว ไทบ้านบ่รู้เราก็เฮ็ดงานเราเมื่อยอยู่คนเดียวแต่ว่าเมื่อให้ไทบ้านเขารู้เขารับทราบเขาก็เข้ามามีส่วนร่วมของเรา มีข้อใดจำกัดก็บอกเขาจะได้ช่วยกันคิดช่วยกันแก้ไขปัญหา แล้วก็เชื่อมต่อระหว่าง ส่วนราชการหรือว่าภาคีต่างๆหรือว่านโยบายของรัฐในทุกระดับ กับวิถีของชีวิต ของไทบ้านให้มันเป็นหนึ่งเดียวกัน นี่คือจุดนี้ก็มีที่สำคัญโดยมีเป้าหมายว่าเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้บ้านเราเข้มแข็ง บ้านเราน่าอยู่ ประชากรมีความสุข และที่สำคัญ บ้านสีไคออกหมู่ 4เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง หลายๆตัวชี้วัดที่เว้ามานี่ มันถูกนำเสนอจนได้ รับรางวัลเป็นผู้ใหญ่บ้าน ดียอดเยี่ยมจริงๆแล้วก็ หมู่บ้านนั่นแหละยอดเยี่ยมเพราะว่างานที่เฮ็ดมาบ่แม่นผู้ใหญ่บ้านเฮ็ดงานอยู่คนเดียว เป็นแค่กลไกหนึ่งเท่านั้น คือเป็นผู้ย่างนำหน้าแต่ว่าคนที่ย่างไปนำกันบ่แม่นนำก้นเด้ย่างไปนำกันกับเราคือไทบ้านองคาพยพหมดทุกอย่าง นี่คือทิศทาง ถ้าเว้าถึงภาพรวมอิหยังก็คือเป้าหมายสูงสุดก็คือบ้านเราอยากเข้มแข็งที่นี่ในอนาคตสิ่งที่อยากไปนี่ เขาอยากทำหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านไอที หมู่บ้านไอทีอาจจะต้องพัฒนาเรื่องแอปพลิเคชันของหมู่บ้าน เอาเรื่องราวต่างๆนี่เรื่องในหมู่บ้านเรื่องแม้กระทั่งการ ค้าขายออนไลน์การพัฒนาเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องสถาบันการเงินของหมู่บ้าน ซึ่งมีอยู่เดี๋ยวนี้เงินนี่ประมาณ18-19 ล้านที่ออกมันมา10กว่าปีที่เฮ็ดมา ถามว่าเป็นผู้นำผู้ใหญ่บ้านคนเดียวบ่ ก็เฮ็ดกันมาหลายกลุ่มเลยมีกรรมการชุดนั้นชุดนี้ เพราะฉะนั้นภาพรวมที่เขาเห็นเดี๋ยวอยากเห็นนั่นนี่ สิ่งที่สำคัญที่เป็นไฮไลท์ที่สุดคือความตั้งใจของเจ้าของ ความตั้งใจเลยตั้งแต่มือแรกเข้ามาทุ่มเท ชีวิตทั้งชีวิต เพื่อส่วนรวมบ่มีการทำงานส่วนตัวเลย บ่มีทำอาชีพอย่างอื่นเป็นผู้ใหญ่บ้านอย่างเดียว เพราะนั่นคือความตั้งใจสูงสุดมันต้องทุ่มเทชีวิตทั้งชีวิต เพื่ออยู่พอเขาอยู่ในตำแหน่งสาธารณะกินเงินเดือนจากภาษีประชาชน สนองนโยบายรัฐเอานโยบายของรัฐ มาสู่หมู่บ้านมาสู่ชุมชน สร้างล้อมคนให้เขาเป็นหนึ่งเดียวกัน ตั้งใจว่าเป็นผู้รับใช้บ่เป็นนายแต่ก็บ่เคยเอิ้นไผว่าเป็นลูกน้อง นี่คือจุดสำคัญเป้าหมายเขาชัดเจนกำลังความคิดกำลังสติปัญญากำลังความสามารถ กำลังของงบประมาณ สร้างบ้านแปลงเมืองนำกัน บ้านหมู่บ้านของเฮานี่ หมู่บ้านของเฮาชุมชนของเฮาถ้าเฮาบ่สร้างไผสิมาสร้างถ้าเฮาบ่เฮ็ดไผสิเฮ็ดถ้าเฮาบ่พัฒนาไผสิมาเฮ็ด เพราะฉะนั้นในพื้นที่นี่หมู่บ้านนี่ เหมือนกับประเทศหนึ่งประเทศของเฮาเฮาคือทุกคน มีคณะกรรมการหมู่บ้านมีไทบ้านมีกลุ่มนั้นกลุ่มนี้แม่นหมดเท่านั้นนี่คือจุด คือความมุ่งมั่นตั้งใจนี่บ่ลดละแน่นอน
นายทศพลบอกด้วยว่าบ้านสีไข่ออกหมู่ที่ 4 ตำบลสีไข่อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นชุมชนขนาดใหญ่ มีทั้งหมด 269 หลังคาเรือน และเนื่องด้วยหมู่บ้านตั้งอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี จึงมีการพัฒนาที่รวดเร็ว สาธารณูปโภคที่ทันสมัย ดังนั้นการเป็นผู้ใหญ่บ้านจะต้องมีการพัฒนาและปรับตัวตลอดเวลาเพื่อการพัฒนาหมู่บ้านให้เข้ากับยุคสมัย
ถ้า ไปซื้อระบบที่เขาทำจริงๆมันหมดหลายหมื่น